ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องนรเทพ ชาแนล ครับ วันนี้ก็จะมากินมาชิมนะครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ซัมยังนะครับซัมยัง หรือเขาเอิ่น มาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับในซองนี่ก็จะมี เครื่องปรุงบ่หรือผงปรุงรสนะครับกับอิหยังดำๆบุ นะครับ เบิกอันนี้ครับ กระต้มมาม่าที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวใส่ เครื่องปรุงกับผงปรุงรสเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสลายมั้ง น่าจะเป็นสลาย ครับ เอา เดี๋ยวจะเริ่ม คนก่อนเดี๋ยวจะเริ่มชิม นี่คือสีสัน ของมาม่านะครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปละหลังจาก คนส่วนผสมเครื่องปรุงลงไปละ เดี๋ยวจะลอง กินลองชิมเลยนะครับเดี๋ยวจะเริ่มกินเริ่มชิมเลย เอาคำแรก จัดไป รสชาติก็โอเค กลมกล่อมพอดีนะครับ ก็เผ็ด เผ็ดนิดนึงนะครับ หวาน หวานเผ็ด บ่มีเค็มนะครับ อ้าว เดี๋ยวจัดไปต่อคำที่สอง ก็แซ่บ มีความเผ็ด เผ็ดอยู่แต่ยังเผ็ดบ่แฮงนะครับ ก็กลมกล่อมนะครับ ครับ แซ่บอยู่ เผ็ด ก็ออกเผ็ดๆแน่นะครับ นี่มั้งที่เขาเรียกมาม่าเกาหลีเนาะครับ เลยเอามาลองเฮ็ดคลิปถ่ายทำเบิ่งว่ามันจะเป็นรสชาติจั่งใด ก็โอเค แซ่บอยู่ครับ แซ่บ ก็พอใช้ได้ ใคร จัดไปครับ เฮียจ่อย จัดไปครับ มวบ โอเคครับ ก็กินได้แซ่บ กลมกล่อม หวาน เผ็ด เผ็ดบ่แฮงนะครับ เผ็ดบ่แฮงอยู่แต่เหงื่อแตกครับ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนเด้อครับ สำหรับคนที่เฮ็ดงานกลางแจ้งครับ พกน้ำไปนำนะครับ เวลามันร้อนก็กินน้ำ เพื่อลดอุณหภูมิในร่างกายนะครับ เอา ก็ใส่ต่อ จัดไป ครับ โอเค ก็เบิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็นี่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซัมยังบ่ครับ หรือเขาเอิ้นมาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับ ราคา 48 บาท ซื้ออยู่เซเว่นนะครับ ผมไปซื้ออยู่เซเว่น 48 บาท คันไผ อันนี้ บ่ฮู้ว่าสิคิดกินหยังครับ เมนูหยังก็ลองเอาตัวนี้มาเบิ่ง เผ็ด มันก็เผ็ดบ่แฮงนะครับ พอกินได้นะครับ รสชาติโดยรวมก็กลมกล่อมแซ่บ กินได้นะครับ โอเคครับ แบบ มันก็จะมีคลิปต่อไป อันนี้มันก็เป็นเผ็ดธรรมดานะครับ เดี๋ยวต่อไปมันก็จะมี เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ ขออนุญาตเป็น ลง เป็นคลิปเผ็ดคูณ 2 นะครับ เป็นคลิปหลังจากต่อคลิปนี้นะครับ โอเค มื้อนี้ก็เบิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หากมักคลิปนี้นะครับ ก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์นำนะครับ แล้วก็ฝาก กดติดตาม เวลาคลิปใหม่ คลิปแจ้งเตือนก็ มันจะได้เห็นก่อนนะครับ ช่องนรเทพ ชาแนล ครับ โอเค มื้อนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ